สวัสดีครับผมนายไพฑูรย์คำกันนะครับชื่อเล่นแขกนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะฉายาในวงการนะครับเจ้แขกแหกปากถ้าตอบแบบจริงๆก็คือคนทุกที่นะคะถ้าตอบแบบตอแหลคนนครปฐมค่ะ คือเราจะบอกทุกคนเลยนะครับไม่ว่าไม่ให้ทุกคนเสียเวลาฟังไว้นะครับที่เรามาขายของนี้เรามาหาแค่สังคมนะครับพี่คือที่บ้านเรารวยมากครับเมื่อสามเดือนที่แล้วพ่อแจกเงินประชาชนคนละห้าพันค่ะ จริงไม่ใช่แค่พ่อรวยคนเดียวเพื่อนพ่อจะซื้อเรือดำน้ำคือบอกว่าเออพ่อพักก่อน โดนรวบกันหมดแล้วตรงเนี้ย กูเนี่ยโดนหลอกตลอดเลย พ่อก็หลอกอ่ะตอนแรกพ่อจะพาไปดูเรือดำน้ำพ่อก็ไม่พาไปพ่อบอกว่าจะรองานซื้อไปก่อน คุณหนูบอกพ่อหนูก็อยากได้ป่ะโอ้ยจริงถ้ามีศัตรูมาเราจะได้ใช้เรือดำน้ำป่ะ กูเนี่ยโดนคนแรกมึงเชื่อกูไหม ถ้าสมมติว่ามีคนนะมาชอบแฟนเพื่อนเราอ่ะเราจะได้ว่าอีดอกมีปัญญาห้าผัวตัดแต่ละแน่มึงนี่มันร้ายกาจมากอีเหี้ย แต่ถ้าเพื่อนเราไปชอบผัวคนอื่นล่ะมันคือความรักจำไว้แค่นี้พอโลกนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับคนเป็นเพื่อนเสมอ มันคือความรักมันคือพรหมลิขิตที่เราได้เจอกันพอหน้าเรามันลอยกว่าคนอื่น หน้าน้องนางนั้นลอยกว่าใครใจวิ่งงงนั่นทาหรือจับ ผมล้อเล่นนะครับเจ๊เขาสวยเบอร์อะไรครับ ฮะ สิบสองสี เก่งรอไม่นานนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้ชายไม่ต้องรอคิวนะครับพี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะหน้าตาดีมีซิกแพคหัวนมสีชมพูค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ เฉยๆมากเลยค่ะพี่แต่หนูกลัวโดนส้นตีนจังเลยค่ะ รอมาพูดนะครับอยู่ปออะไรแล้วคะ ขึ้นยัง ขึ้นปหกหรือยังเออเนี่ยเขาก็ตอบว่ายังเจ๊เป็นอะไร เป็นอิสลามอะครับ ใช่ไหมโอ้ตายพระเจ้าไข่ปอกเปลือก รอพี่ตะกู้นะ รัฐภาพ สุรพงษ์ครับ รอเราพูดนะครับเจ๊ว่าสวยแป๊บนะครับหน้าไม่งอรอไม่นานอย่างเดียวครับพี่ถ้าหนูบริการอะไรพี่พลาดไปหนูต้องกราบขออภัยจริงนะคนท้องใจเย็นๆนะครับพี่หน้าไม่งอรอไม่นานครับ ตอนแรกอาจจะให้คนท้องลูกร้องคนพิการไปก่อนครับพี่เมื่อวานนะซี่ท้องอะยืนอยู่อย่างเงี้ย ใจเย็นๆนะครับหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับอร่อยจริงอร่อยจังขายทุกวันเหลือทุกวันนะจ๊ะ เคยไปเที่ยวในผับแล้วผู้หญิงเต้นให้นะ อีดอกนี้เป็นเห่าชัวร์ค่ะคันหัวค่ะไปรษณีย์ไม่มีส่งนะคะเคอรี่ก็ไม่มีขายค่ะหน้าตาแบบนี้ สวยขนาดนี้ คุณทำไมกูแหละกูสวยมากเลยอ่ะ ผิดจากเมื่อกี้ที่ลงรถเนาะเหมือนพี่ นานครับพี่เรื่องจริงๆครับ อะไร อะไร
นั่นน่ะ
อะไร ตอแหลจริงๆเราเนี่ย อ่ะถ่ายอีกแล้วเรื่องไหม โอ๊ยบอกตัวเองเลยค่ะ ถ้าใจมาลานบ้านก็ไม่ไกลจริงไหมหนูมีผัวยัง
มีแฟน
อ๋อก็ง่ายค่ะการมีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องยาก
และการมีผัวคะ
การมีผัวคือง่ายกว่าเดิมนะคะเอาจริงๆไหมพวกแรดๆมักจะสิ่งพวกนิ่งๆมักจะพูนกูดูทรงแล้วนิ่งเหมือนโกด